13 เตวิชชสูตร ว่าด้วยเรื่องไตรเพท ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงหมู่บ้านพราหมณ์ของชาวโกศล ชื่อมนสากตะ ประทับอยู่ณอัมพวันใกล้ฝั่งแม่น้ำอิจรวดี ด้านเหนือหมู่บ้านมนสากตะ ในสมัยนั้นในหมู่บ้านมนสากตะ มีพราหมณ์มหาศาลผู้มีชื่อเสียงมาพักอาศัยอยู่หลายคน คือจังกีพราหมณ์ ตารุขพราหมณ์ โปครสาติพราหมณ์ ชานุโสนิพราหมณ์ โตเทยพราหมณ์ และก็ยังมีพราหมณ์มหาศาลผู้มีชื่อเสียงคนอื่นๆอีก ครั้งนั้น วาเสฏฐมานพกับภารทวาชมานพไปเดินเล่น สนทนากันในเรื่องทางและไม่ใช่ทาง เวสถมานพกล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่โปครสาติพราหมณ์บอกไว้นั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้ ฝ่ายภารทวาชมานพกล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่ตารุขพราหมณ์บอกไว้นั้น เป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ ว่าเศรษฐมานพไม่อาจที่จะให้ภารทวาชะมานพยินยอมได้ ฝ่ายภารทวาชะมานพก็ไม่อาจให้วาเศรษฐมานพยินยอมได้เช่นกัน วาเศรษฐมานพจึงบอกภารทวาชะมานพว่า ภารทวาชะ ก็พระสมณโคดมพระองค์นี้เป็นสักยบุตร ผนวดแล้วจากสักยะตระกูล ประทับอยู่ในอัมพวัน ใกล้ฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ด้านเหนือหมู่บ้านมณสากตะ ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เป็นพระผู้มีพระภาค ภารทวาชะมาเถิด พวกเราไปเข้าเฝ้าพระสมณะโคดมด้วยกัน ทูลถามเรื่องนี้แล้วทรงจำข้อความตามที่พระสมณะโคดม ตรัสตอบแก่พวกเรา ภารทวาชมานพรับคำของวาเสฏฐมานพแล้ว ว่าด้วยเรื่องทางและไม่ใช่ทาง วาเสฏฐมานพและภารทวาชมานพ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ สนทนากับพระผู้มีพระภาคพอคุ้นเคยดีแล้ว นั่งลงณที่สมควร วาเสฏฐมานพได้ทูลถามว่า ท่านพระโคดม ขอประทานวโรกาสเถิด เมื่อข้าพระองค์ทั้งสองไปเดินเล่น ได้สนทนากันเรื่องทางและไม่ใช่ทาง ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่โปครสาติพราหมณ์บอกไว้นั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ ภารทวาชมานพกลับกล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่ตารุกขพราหมณ์บอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ ท่านพระโคดม ในเรื่องนี้ยังมีการถือผิดกัน กล่าวผิดกัน กล่าวต่างกันอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ว่าเศรษฐะ เธอกล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่โปครสาติพราหมณ์บอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้ ภารทวาชามานพ กล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่ตารุกขพราหมณ์บอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้ พวกเธอถือผิดกันในเรื่องไหน กล่าวผิดกันในเรื่องไหน กล่าวต่างกันในเรื่องไหน ว่าเศรษฐมานพกราบทูลว่า ในเรื่องทางและไม่ใช่ทาง ท่านพระโคดม พวกพราหมณ์ทั้งหลายคือ พวกอัฏฐริยพราหมณ์ พวก ติตติริยพราหมณ์ พวก ชันโทกพราหมณ์ พวกภวหาริชพราหมณ์ บัญญัติทางไว้ต่างกันก็จริง ถึงกระนั้น ทางทั้งปวงก็ล้วนเป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ เปรียบเหมือนในที่ใกล้ หมู่บ้านหรือนิคม ถึงจะมีทางอยู่หลายเส้นทางก็จริง ถึงกระนั้นทุกเส้นทางก็มาบรรจบกันที่กลางหมู่บ้านนั่นเอง ฉันใด พวกพราหมณ์ทั้งหลายคือ พวกอัฏฐริยพราหมณ์ พวก ติตติริยพราหมณ์ พวกฉันโทกพราหมณ์ พวกภวหาริชพราหมณ์ บัญญัติทางไว้ต่างกันก็จริง ถึงกระนั้น ทางทั้งปวงก็ล้วนเป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้ฉันนั้น ความขวนขวายของวาเสฏฐมานพ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือ เขาทูลตอบว่าท่านพระโคดม ข้าพระองค์กล่าวว่านำออกได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือ เขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมข้าพระองค์กล่าวว่านำออกได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือ เขาทูลตอบว่าท่านพระโคดม ข้าพระองค์กล่าวว่า นำออกได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ บรรดาพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพท มีพราหมณ์แม้สักคนหนึ่งไหมที่เคยเห็นพราหมณ์พอจะอ้างเป็นพยานได้ เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพท แม้สักคนหนึ่งไหม ที่เห็นพราหมณ์พอจะอ้างเป็นพยานได้ เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ มีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทแม้สักคนหนึ่งไหม ที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทสักคนหนึ่งไหม ที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมา7ชั่วคน ซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ พวกฤาษีเป็นบุรพาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศ ได้แก่ฤาษีอัฏฐกะ ฤาษีวามกะ ฤาษีวามเทวะ ฤาษีเวสสามิตร ฤาษียมตักคิ ฤาษีอังคีรสะ ฤาษีภารทวาชะ ฤาษีวาเสฏฐะ ฤาษีกัสสปะ และฤาษีภคุ ซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนให้พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ ขับตามกล่อมตามซึ่งเป็นบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้ รวบรวมไว้ กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้ บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้ แม้ฤาษีเหล่านั้นมีไหมที่กล่าวอย่างนี้ว่า พวกเรารู้พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใด โดยที่ใด หรืออยู่ภพใด เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า บรรดาพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศไม่มีเลยแม้สักคนเดียว ที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ แม้อาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียว ที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ แม้ปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศก็ไม่มีเลย แม้สักคนเดียว ที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ อาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมา7ชั่วคน ก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ พวกฤาษีผู้เป็นบุรพาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศ ได้แก่ฤาษีอัฏฐกะ ฤาษีวามกะ ฤาษีวามเทวะ ฤาษีเวสสามิตร ฤาษียมตักคิ ฤาษีอังคีรสะ ฤาษีภารัตวาชะ ฤาษีวาเสฏฐะ ฤาษีกัสสปะ และฤาษีภคุ ซึ่งเป็นผู้ผูกมน บอกมนพวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ ขับตามกล่อมตามซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้ กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าว บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้ แม้ฤาษีเหล่านั้นก็ไม่มีเลยที่จะกล่าวอย่างนี้ว่า พวกเรารู้พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใด โดยที่ใด หรืออยู่ภพใด พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นแต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหม ว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยมิใช่หรือ เขาทูลตอบว่า ท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ถูกละวาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศ ซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหมแต่กลับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ นั่นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ ว่าเศรษฐะภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศเหมือนคนตาบอดเข้าแถวเกาะหลังกัน คนอยู่หัวแถว คนอยู่กลางแถว และคนอยู่ปลายแถวต่างก็มองไม่เห็นภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นช่างน่าขบขัน ต่ำต้อย เหลวไหล ไร้สาระ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศมองดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่น แต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือ นอบน้อมเดินเวียนอยู่ เขาทูลตอบว่าเป็นเช่นนั้นท่านพระโคดม พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่น แต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือ นอบน้อมเดินเวียนอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่น แต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่ พราหมณ์เหล่านั้นจะสามารถแสดงทางไปอยู่ร่วมกับดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ละหรือ เขาทูลตอบว่าหาไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ว่าเศรษฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่น แต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือ นอบน้อม เดินเวียนอยู่ พราหมณ์เหล่านั้นไม่สามารถแสดงทางไปอยู่ร่วมกับดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ได้ว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ ว่าเศรษฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า ไม่มีพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ ผู้ได้ไตรเพศที่เห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมา7 ชั่วคน ซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ พวกฤาษี พวกเป็นบุรพาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศ ได้แก่ฤาษีอัฏฐกะ ฤาษีวามกะ ฤาษีวามเทวะ ฤาษีเวสามิตร ฤาษียมตักคิ ฤาษีอังคีรสะ ฤาษีภารทวาชะ ฤาษีวาเสฏฐะ ฤาษีกัสสปะ ฤาษีภคุ ซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนแก่พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศ ในเวลานี้ขับตามกล่อมตาม ซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้ กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้ บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้ แม้ฤาษีเหล่านั้น ก็ไม่มีเลยที่กล่าวอย่างนี้ว่า พวกเรารู้พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใด โดยที่ใด หรืออยู่ภพใด พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่า พวกเราไม่รู้ พวกเราไม่เห็น แต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสฏฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยมิใช่หรือ เขาทูลตอบว่าท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้ ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพท ซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหม แต่กลับแสดงทางเพื่อเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ เปรียบด้วยชายหลงรักหญิงงามแห่งชนบท ว่าเศรษฐะ เปรียบเหมือนชายคนหนึ่งปรารภถึงหญิงสาวอย่างนี้ว่า เราปรารถนารักใคร่หญิงงามแห่งชนบทนี้ คนจะถามเขาว่าพ่อคุณ เธอรู้จักหญิงคนนั้นหรือว่าเป็นนางกษัตริย์ นางพรามณี นางแพทย์ หรือนางสูตร เมื่อถูกถามอย่างนี้เขาตอบว่าไม่รู้จัก จะถูกถามต่อไปว่า เธอรู้จักหญิงคนนั้นหรือว่ามีชื่อตระกูลสูง ต่ำ สันทัดดำคล้ำ หรือผิวเหลือง อยู่ในบ้าน นิคม หรือเมืองโน้น เมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่า ไม่รู้จัก จะถูกถามต่อไปว่า เธอปรารถนารักใคร่หญิงที่ไม่รู้จักทั้งไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือ เมื่อถูกถามอย่างนี้ เขาจะตอบว่า ใช่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือ เขาทูลตอบว่า ท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้ คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่างนั้นเหมือนกัน วาเสฏฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า ไม่มีพราหมณ์ผู้ใดได้ไตรเพทที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมา7ชั่วคน ที่เคยเป็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นพวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือ เขาทูลตอบว่าท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหม แต่กลับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมได้ นั่นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ เปรียบด้วยคนสร้างบันได ว่าเศรษฐะ เปรียบเหมือนบุรุษทำบันไดที่เป็นหนทางใหญ่สี่แพร่ง เพื่อขึ้นปราสาท คนจะถามเขาว่าพ่อคุณ เธอทำบันไดขึ้นปราสาท เธอรู้จักปราสาทนั้นหรือว่า ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ทิศใต้ทิศตะวันตกหรือทิศเหนือ มีขนาดสูงต่ำหรือปานกลาง เมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่ายังไม่รู้จัก จะถูกถามต่อไปว่า เธอจะทำบันไดขึ้นปราสาทที่ไม่เคยรู้จักทั้งไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือ เมื่อถูกถามอย่างนี้ เขาจะตอบว่า ใช่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ว่าเศรษฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยมิใช่หรือ เขาทูลตอบว่า ท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้ คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนกันวาเสฏฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า ไม่มีพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่เคยเห็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่เคยเป็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ ไม่มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมา7ชั่วคน ซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ พวกฤาษีผู้เป็นบูรพาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพท ได้แก่ฤาษีอัฏฐกะ ฤาษีวามกะ ฤาษีวามเทวะ ฤาษีเวสามิตร ฤาษียมตักคิ ฤาษีอังคีรสะ ฤาษีภารัตวาชะ ฤาษีวาเสฏฐะ ฤาษีกัสสปะ และฤาษีภคุ ซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนที่พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทในเวลานี้ ขับตามกล่อมตาม ซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้ กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้ บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้ แม้ฤาษีเหล่านั้นก็ไม่มีเลยที่กล่าวอย่างนี้ว่า พวกเรารู้ พวกเราเห็นพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใด โดยที่ใด หรืออยู่ภพใด พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่า พวกเราไม่รู้ พวกเราไม่เห็น แต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือ เขาทูลตอบว่าท่านพระโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทก็ถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหม แต่กลับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่า ทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ ร่วมกับพระพรหมได้ นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้